สวัสดีครับ ผมจะมาสอนแก้ไข playstore ที่เข้าไม่ได้จาก freedom นะครับ โอเคเอาเข้าไป อ่ะ เด็กก็แรง
ไปเท่าไหร่เนี่ย
ต้องรูทเครื่องก่อน แล้วก็ที่รูทเบราว์เซอร์
โลง
คำว่า etc
เองโอ้ย
แล้วก็ host open as นี่ก็ text file นะครับ text file rb text editor ง่ายๆครับ ใส่เนี่ย ไอ้รูปใส่มาหมดละคุณก็ใส่แบบผมไม่หมดละ กดเซฟโป๊ะ
ข้าวหอมผสมข้าวมะลิ ข้าวเหนียว มันเป็น
กดเซฟค่ะ
ต้องผสมหรือว่า
อ่ะแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ขอโทษเสียงรบกวนด้วยนะครับ อ่ะเห็นไหมได้แล้ว เมื่อกี้ไม่มีอยู่เลย วันนี้เอาพอแค่นี้ครับ